ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพารวยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาวัดปู่สามแปดนะครับมาตามเลขโค้งสุดท้ายของเพิ่น พี่น้องก็เรียกร้องมาหลายคนหลายท่าน มาเบิ่งว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นสิฟันตัวใดเหลือจักเม็ด เหลือจักตัวบนล่างนะครับเพราะฉะนั้นเฮากลับมาเบิ่งมาชมกันนะครับ ตามพงพารวยครับว่าปู่สิได้ จักตัวครับ
ปู่คะนมัสการค่
สการครับ
นมัสการค่ะ
ะ
เจริญพรถึง
ปู่
เขียนเอาเป็น
ค่ะ ตามโค้งสุดท้ายฝากตอนปู่
เดียวนี่แหละห้าหกหนึ่งมาหาลักลอยเรียก
อืม หาหลักร้อยอันบ่ปรุงวันนี้
หาลักลอยนะ
เอาเข้าทางเด้อหาหลักร้อยนี่ปู่เอ้ยบาทนี่
หาลักลอย
อืม
หาลักลอยไปเรียกนี่
ค่ะ
เรียก เลขล่างกันมา หาศูนย์หาหนึ่งเขียนเอาเลย
เลขล่างหาศูนย์หาหนึ่งเขียนเลขล่างข้างล่างเลยก่อนลูกอันนี้ไว้ถ้าเขียนเลขบน
หา ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
อืม อืม
ว่ามาสามกับหาคนเลขที่เขาสองตัว
อืม อืม
เลขหาตัวหนึ่งหอดหาหลักสิบลังมาเนี่ย
อืมอืม ก็หาศูนย์หาหนึ่ง
บ่พี่เกียรติ พี่เกียรติ นี่หากับแปด
อืม
เอาหาแปดน้ำกันนี่ก็ห้า
อืม
สามกับหามันเข้ากันสามกับหาเลขลัง
อืม
ที่จะพี่เกียรติ สามกับหาเป็นเลข เลข ตัวนี้ก็หนึ่งสองสาม ศูนย์โอศูนย์สองสามศูนย์หนึ่งสอง เลขบนติดศูนย์หนึ่งสองเลขล่างติด หนึ่งกับศูนย์
อืม เลขบนเลขเลขเลขบนติดยังกับปู
เลขบนติดศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองติดบนเนาะปูเนาะเลขติดบน
เออนี่ก็บ่มี บ่มีศูนย์บ่ถือเลข
เออบ่มีซุมนี้บ่ถึก
เลขล่างก็ติดศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งอืม
หลักสิบมันก็บ่พิเศษเลย
อืม
หลักสิบบน
เลขสิบบนมาปู
ศูนย์เก้าหนึ่งสอง สามหก
อืม
ถ้าพิเศษ
อืม
ศูนย์หนึ่งสองที่ซุ่มนี่
ค่ะ
คือรถ เลขบนก็ ผู้มักเนี่ยแล้วนี่ติดสองสิบ
อืม
ห้าสามหนึ่ง
อืม
นี่เรียกคู่หนึ่ง
ค่ะ
ห้าสามหนึ่ง แล้วก็ห้าสองศูนย์ สี่คู่
อืม
ห้าสองศูนย์ ห้าสามหนึ่ง
อืม
ห้าสองศูนย์
ค่ะ
ห้าสอง ห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
สู้เอ้ยได้ไปฟ้อนได้ตัวมาตัวนี้
นี่เลย
คันมาหาหาสองเกตนี่ฟูสู้ผ้ารวยสิได้ไปฟ้อนอ้อม ถวายปู่พระพิฆเนศได้ในปู่
โอเคโอเค
เอาเพิ่นให้ตัวนี้มาตัวเดียวเพิ่นว่า
ถือถือชวนแล้วเขา
เนาะปู่
โอ
อื้
นั่นเดี๋ยว
มสู้พารวยสิได้เตรียมตัวฟ้อนละปู่เอ้ย
โอ้
ปูมีหาสามหนึ่งหาสองศูนย์กับหาสองเจ็ดบ่ค่ะ
ค่ะ สามตัวเนาะปู่เนาะ
เออนั่นแหละห้า ห้าหกหนึ่งห้าหกหนึ่งถึง
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง ห้าสามหนึ่งห้าสองเจ็ด
อืม แต่คือยึดหลักร้อยนี่จังได้ก็เป็นหาเนาะปู่
โอ้ ห้าเนี่ยเรียบร้อยมั้ย
อืม
หาเรียบร้อยแน่นอน
ค่ะ
นี่ก็ลักทิพย์มันก็อยู่ว่ามันกันกองเลย
ค่ะ
ไม่ใช่นั่นเด็กเด็กล่างก็
อืม
ห้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งสามศูนย์สามหนึ่งเด็กล่าง
ค่ะอืม
ที่ศูนย์กับหนึ่ง
อืม
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งสามศูนย์สามหนึ่ง
อืม ค่ะตัวตัวปูมักเลยค่ะ ปูระวังหาศูนย์หาหนึ่งสามศูนย์สามหนึ่งมักตัวใดเป็นพิเศษปูมักส่วนตัวดอกค่ะ
ผู้มักคิดศูนย์และหาหนึ่งกับหาศูนย์สามศูนย์สามหนึ่งมักจำกันอยู่
มักซ้ำกัน
เอ้ยนั่นแหละมักจำกันอยู่
บัดนี้สูตรเจ็ดตัวมาสามตัวได้ปูให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำแน่ค่ะ
โอ้ ตัวมาสามตัว
ค่ะ
นี่มันจะออกเสียกันสามหนึ่งเนี่ย
สามหนึ่งเงินบ่ปู
อืม
อืม
เลขล่างก็ศูนย์หอดโอนหนึ่งหอดหาหลักสิบมันบดพิจเสียดอก
ปูมา ปูขึ้นมา
นี่ยังหลักสิบมันบดพิจเสีย
อืมอืม
อืมค่ะ
หนึ่งหอดหาหลักสิบล่าง
อืม
นี่นี่นี่มันเข้ากันนี่ หาแปดมันกันนี่นี่สามกับหามันเข้ากัน
อืม
สองตัวเข้า
อ่าอ่าอวยมาทางพี่ปูบัดนี้อ่าให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ผม น้องน้ำกันนี่ปูกับมักนี่แหละ
อืมสู้เขียนไว้นะเจ็ดตัวมาสามตัว
มานี่ก็มาใส่มันออกใส่กันก็สามหนึ่งหกหนึ่ง
อืม อืม
เรื่องนี้เด้อออกใส่กัน สองเจ็ดนี่ออกใส่กัน
อืม
มีอยู่แค่นี่สองตัวมีอยู่แค่เหมือน สักร้อยห้า
อืมหลักร้อยห้า
วิ่งหาแหละลัง
วิ่งหาล่างนะปูเนาะ
บางวิ่งเก้าเขาเจ้าวิ่งเก้าถือหลายคนอยู่หันผู้บอกวิ่งเก้า
อืม
หลักร้อยมัน
ค่ะ เดี๋ยวเด้อปูอย่าเพิ่งเด้อ
บันหา ห้าหลักร้อย
เดี๋ยวสำเนียนจดจะเข้ากันปู
วิ่งล่างห้าวิ่งวิ่งบนเด็ดปู
เออบนวิ่งหาล่าง โอ้บนบนหามาหาเอาหารถ
บนวิ่งหาล่างได้ปู
มัน ล่างนี่ก็
วิ่งศูนย์บ่
ศูนย์กับสามกับหนึ่งนี่แหละ
อืม
สามหนึ่ง
ตัวใดมาแห้ง
หาหนึ่งสามหนึ่งมันมาเข้ากันเทั้งบนเทั้งล่างอยู่
อืม ก็แสดงว่าวิ่งวิ่งทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้หาหาเนี่ย
ทั้งหาหากับหนึ่งบ่ปู
ลักลักลอยมันนี่ ผู้สิบอกเรื่องเรียกลักลอยเด้อ
ค่ะ
พูดลักลอยมันมันบ่ผิดหรอกลักลอยก็ได้
หลักร้อยก็บ่ผิดแม่นบ่ปู
ว่าลักลอยบ่ผิดไม่ใช่ ร้อย หลักร้อย หลักร้อยมัน โต
อืม
อืม
นี่ละ หลักแสนนี่บวกสองเทีย
อืม
หลักแสนมันหลักสามหลักแสน
ค่ะ
บวกสองครั้ง หลักหมื่นเก้าเนี่ยสองครั้ง
อืม
บวกหาหลักเลขลางหลักสิบลางหา บวกหกคงที่มันก็ได้หาเนี่ย
อืม
อืม
นี่ห้าก้อนนี่ได้เก้าเนี่ยว่า
วันนี้ได้ห้า
งวดนี้ได้ห้านี่ห้าก้อนนี่นี่หกนี่เด้
อืม
ปู ถึงสิบแปดปูว่ามันเจ็ดตัวมันบ่มีหกปูเลยบ่ได้ถึงจะสิบ
อืม
อืม
ถึงจะสิบแปด
อืมอืม
บรรลุนี่ก็ ศูนย์ มันศูนย์หนึ่งเก้าว่าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองปูว่ามันใกล้สิบแปดสิบเก้าปูเลยบ่ถือกัน
อืม
อืม
ออกสิบแปดมันออกสิบเก้าเนี่ยโอ้ย
อืมออกต่อด่ากันพอดนี้ปูเนาะ
เลยบ่ นั่นแหละนั่นแหละ อันนี้ หลักหน่วยครั้งที่สี่ คูณห้า
อืม
ศูนย์หนึ่งสองหน่วยบ่ผิดจักหน่วย
ค่ะ
อืม
อืม
หลักหน่วยหนึ่งสองสามสี่ครั้งที่สี่หลักหน่วยมันแปด
อืม
แปดคูณห้าห้าแปดสี่สิบศูนย์หนึ่งสองหน่วย
อืม
ผิดจักหน่วย
ค่ะ
วันนี้ศูนย์หนึ่งสองคือเก่า อันคูณศูนย์ได้ศูนย์หนึ่งก็ศูนย์หนึ่งสองคือเก่าแต่หลักหน่วยมันศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ถูกมันมันจะครบ
นี่มันห้าเนี่ย
ห้านี่หลักร้อยนะปู่เนาะ
แน่นอนห้าหลักร้อย
อืม
โอ้เบิ่งเดี๋ยวนี้ นี่หลักแสนหลักหมื่นบวกสองครั้งบวกห้าหลักสิบลังบวกหกคงที่ได้ห้างวดนี้
ค่ะ
มันสิทุกงวดเลย
อืม
วิ่งเก่าหันเขาจะไปวิ่งเก่า เดี๋ยวถือเลย
อืม ค่ะ
ว่าเก่าสองตัว
ค่ะ
งวดห้าหกเจ็ดคือกันนั่น
อืม
คูณที่อัน ครั้งที่สี่กันละ หาคูณหลักหน่วยครั้งที่สี่
อืม
ไม่ได้ห้าหกเจ็ด มันก็ออก หกเจ็ดนี่
อืม
อันนี้ก็ศูนย์หนึ่งสองว่าหันมันก็หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งสองก็ออกหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสองวันก็ได้ตัวเก่า
ตัวเก่า
มาตัวเก่าศูนย์หนึ่งสองให้ติดบน
อืม
ศูนย์หนึ่งนี่ศูนย์หนึ่งนี่ให้ติดล่างศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ อืม
หลักร้อยบวกหนึ่งคงที่
อืม
ดีกล่างได้ศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
บ่ผิดหรอก
อืม
หลักร้อยมันออกเก้าหันเก้ากับหนึ่งคงที่
อืม
เออ
อืม
เก้ากับหนึ่งเป็นสิบศูนย์หนึ่งหลด
อืมค่ะปู ค่ะวันนี้เปิดเปิดย้อนเข้าไปตรงนานั่นปูนขอเบิ่งอัน เก็บตัวมามาสามตัวเนาะปูเนาะเสียตัวให้ สู้พระร้อยจดบ่ทันปูจดจดตัวเน้นบ่ทัน
เออ
มันไปจบบ่ติ
เดี๋ยว
หยุดไว้ติ
นี่นี่คือตัว
อืมอืม แล้วเราเออติ๊กติ๊กติ๊กเส้นใต้
ให้รวด
อืม
มักอยู่มีมีแท้ยิงสองตัวมีแท้
ค่ะ
อืม อืม
สองเจ็ด
อืม
สามหนึ่งหกหนึ่ง
อืม
กูมัก
ค่ะอืม
มันเจ็ดกับสองเจ็ดเจ็ดสองกลับไปมันไปมักกันแล้วสองศูนย์ตัวหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ห้าสองศูนย์เขียนเอาบ่ห้าสองศูนย์ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ได้ละปู
คู่หนึ่ง เออห้าสองศูนย์ได้คู่หนึ่ง
อ่าสองศูนย์
ค่ะชัดเจนเนาะ
เนี่ยตัวก้อนมูเลยห้าสองศูนย์
อืม
ค่ะก็สิสรุป ตัวเลขแนวทางเนาะ
ห้าห้าสองศูนย์หนึ่งคู่หนึ่ง
อืมของปูฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะสำหรับโค้งสุดท้ายของปูสามแปดเท่าเนาะค่ะปูได้ฝันหยังเติมบ่ปูนี่ฝันดีบ่งวดนี่
ฟัน ฟันดีปูฟันตัว
ฝัน
มันสิบ้าสามหนึ่งเดี๋ยวปูฟันดีอยู่
โอ้ฝันวางไดค่ะปู
ห้าห้าสามหนึ่งปูฟันดีอยู่
ค่ะ
เอามันตังหมูเถอะเนาะบันเถอะห้าสามหนึ่ง
เออ เออเอามันมามันสิออกต่างมวยละปู ค่ะ
ปูปู
อันนิมิตวางไดปู
ปูฟันดอกปูได้ห้าสามหนึ่งฟันว่าเขามาบอกว่า
โอ้ฝันว่ามาบอก
ห้าสามหนึ่งมา
เอ้ยบอกเป็นโตเป็นตนเลยบอกปู
ว่าเป็นตัวมีบัตรนี่แหละมีเท่านี้แหละ
โอ้โอ้เธอนี่
ห้าสามหนึ่ง
โอ้เลขโอ้
โอ้ต่างหมู่เถอะเนาะบัตรเถอะ
เออ
ยังวันมันมีหาสามหนึ่ง
โอ้ก็ชัดเจนเลยเนาะปูเนาะหอยบอกเป็นโตปานนี้สิบอกอยู่บ่เนาะปู
ปูก็บ่เคยฝันเสีย
ค่ะ
บอกเป็นตัวมาบอกเป็นตัวห้าสามหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะปู
ตัว ตัวอันตัวหนึ่งหกมันคือมาหาแปดเด้อ
ค่ะ
มีหนึ่งหกตัวหนึ่งตัวที่หาเด้อตัวที่หา
เออ ค่ะ อืม
หนึ่งหก
อืม
มันอยู่อัน อันนั้นจะโชคอันปูซื้อมากวดลอตเตอรี่
อืม
มันที่ถึกทุกงวดทุกงวดเด้อ
โอ้ตรงหนึ่งหกนี่เนาะปู
เออหนึ่งหกของเก่าแหละบางหันจะห้าแปด
ค่ะ
ห้าก้อนกับหนึ่งศูนย์
อืม อืม
ห้าก้อนกับศูนย์สาม
อืม
สามศูนย์มาอยู่หม่องเก่าวัดคุเทีย
โอ้แต่ว่างวดนี้ให้ระวังหนึ่งหกเนาะปู
หนึ่งหกเท่านั้น
โอ้
ปูซื้อไปคือว่าเอ้า
ค่ะ
ซื้อแนวกวดลอตเตอรี่ปูเบิ่งแต่หม่องเก่าเนี่ยเหรอ
อืม ค่ะโอ้ระวังหนึ่งหกเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
หนึ่งหกแต่ตัวนี้
ค่ะสำหรับเลขติดเลขติดล่างเนาะปูเนาะมีศูนย์กับหนึ่ง
เรียกชื่ออะไรเนี่ย เออศูนย์กับหนึ่งนี่
ค่ะเลขติดบนมีศูนย์หนึ่งสองค่ะ
นั่นแหละไม่ใช่ที่นี้ที่เด็ก
ค่ะจับคู่จับคู่บนห้าสามหนึ่ง
มันสิบ่
ห้าสองศูนย์
ศูนย์หนึ่งสองติดบนมันสิบ่ปิดจะเสียได้
ค่ะ
บอกได้
อืมค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองให้ติดบนให้ติดตรงนี้แต่บ่ติดสามตัวนี้บ่ถือเลขปู
ค่ะ
อื
บอก
อ
ม
ศูนย์หนึ่งสองติดบน
ืม ค่ะ
เลขล่างนี่ติดศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ อืมชัดเจนค่ะ
ถือรวด
แล้วก็อืมแล้วก็ห้าสองเจ็ดห้าหกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ใช่นั่นแหละ เออนั่นแหละห้าหกหนึ่งกับ กับตัวฟันนี่แหละสามห้าสามหนึ่ง
อืม
อืม
ค่ะกับ
นี่เป็น
พี่น้องปองไปท่านใดที่ให้ตามเลขเจ็ดโตมาสามโตเนาะค่ะกะมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีหกค่ะพี่น้อง วิ่ง
นี่
บนห้าตัวเดียวแข่งแข่งค่ะ
เออเอาห้าเส้นรถลักลอยแน่นอน
ค่ะ
ห้ารถ
อืม ค่ะอ๋อค่ะ
นี่นี่แหละศูนย์หนึ่งสองมีอีกซ้ำอยู่นี่ก็ที่ว่า
ค่ะ
ถือแน่นอนอยู่นี่สองมีสองตัวแท้
ค่ะ
อีไร บ่มีทหารจังอยู่นี่
ค่ะ
ศูนย์ หนึ่งสอง
อืม
ที่ขึ้นหนึ่งบน
ค่ะ ถ้าบ่ติดซุมนี้บ่ได้เงินว่าเท่าไปเนาะปู่
บ่บ่ถือ บ่ถือว่าปูปูปูบ่ถือมันมันสิบสิบเก้าสิบแปดมันไกลกันพอ
คันซั่นมันมันมันสิได้ทั้งสองเลยเด้เนาะปู่เนาะ
ศูนย์หนึ่งสองมาสองเทีย
อืม
ศูนย์หนึ่งสองมาหันอีกมันก็ออกสิบเก้า
อืม
บันก็ศูนย์หนึ่งสองอีกวันนี้
อืม
ห้าก้อนก็ห้าหกเจ็ดออกหกเจ็ด
อืม
นี่สูตรนี้ละสูตรเก้ากันนั่นนี่
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสอง ออกหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสองมันออกหนึ่งเก้า ห้าหกเจ็ดมันออกหกเจ็ด
ค่ะ
วันนี้ก็ศูนย์หนึ่งสองวันนี้
ค่ะปู่
นี่เท่านี้ที่ทุน
อืม ค่ะ ค่ะ ปู่คะบัดนี้สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายก็ขอขอบคุณขอบคุณปู่หลาย ๆ ค่ะ ปู่คะสาธุสาธุ
เล่นจะเล่นแบบนี้
สาธุค่ะปู
ค่ะ
มีเท่านี้
ค่ะ
ครับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งสิส้มกันเนาะครับมีปากกาก็จดไว้นะครับเด้อหรือว่าเป็นแนวทางหรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับอืม เลขปู่สามแปดโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ฟันมาเรื่อยๆแล้วครับ พี่น้องเอาไปซื้อไปหาไว้เด้อครับเด้ออืมอย่ามีสุขมีดวงน้ำเพิ่นก็สิได้ รับทรัพย์ไป เพราะฉะนั้นก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับ อ่าหวังว่าสิบ่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆในต่อไป กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทางช่องอย่ามีคลิปใหม่ลงมาพี่น้องอาจจะได้เห็นเลย ก็จะได้เบิ่งพร้อมๆกันไป ครับก็กลับขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องให้มีโชคมีลาภเป็นตัวหน้าตัวตาให้ลำลำได้รวยทุกคนทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงก่อนครับเอาไว้คลิปหน้าค่อยมาว่ากันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ